สูตรใดนี่
โอ้ย ก้อยแช่น้ำแข็ง
โอ้
ซี้นงัวน้อย
ก้อยบ้านสวนซี้นงัวน้อย บ้านนครพนมเขาเอิ้นสูตรใดนี่ สูตรใดนี่
แพ้วเก็บมาไป
เอิ้นสูตรใดนี่
สูตรซกเล็ก
ซกเล็กแม่นบ่นี่ รอยเลือดน้อยๆ รอยเลือดเบาๆ แม่นบ่
แม่น รอยเลือดเบาๆ
ใส่ตับใส่เครื่องในพร้อมแม่นบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สอนเด้ ซิมให้พี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆ กันน่ะ หยิบขึ้นซิมให้พี่น้องคำใหญ่ๆ กันน่ะ คำใหญ่เลย ตาสวดให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ ปาด พี่น้อง มือปืนโหดคัก บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้อง สูตรนี้ ตั้งใจ ใส่ผักบ่ ใส่ผักทีหลังแม่นบ่ ได้ไป ได้ ได้แล้วใส่ผักเลยแม่นบ่
มันต้องคั่ว
โอ้ เออ แม่น ตอนนี้เราคั่วมันสิหอมแม่นบ่ แม่น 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 เอาใส่หม้อหน่อยคั่วเลย นี่เอาเหลือ 50 บาทพอ เออ ใส่ผักเข้าไป อู้ย พี่น้อง มา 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 สอนหลาย นี่ แซ่บนัวครัวจ่าส่ง โดยมือปืนจ่าส่ง ร็อคออนซอน ผู้คน บ่าวกฤษณะนี่ สารพัดเลยพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บไปหาหมอ แซ่บนัวครัวจ่าส่งพี่น้อง คักขนาด มาเด้อพี่น้อง